สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook Air M1 นะครับ 13 นิ้วโมเดลเป็น A2337 นะครับ มาในการตัวหน้าจอเนี่ยแตกนะครับ ก็การแสดงผลภาพเนี่ยผิดเพี้ยนนะครับผมก็คือเราทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอ LCD ไปนะครับ ก็คือตัวกระจกจอชุดนี้นะครับ แต่ว่าโครง body นะครับ ตัวโครงจอเนี่ยก็ยังใช้ตัว body เดิมอยู่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัว กระจกจอเดิมของลูกค้านะครับ LCD เดิมนะครับ สังเกตว่าถ้าดูด้านนี้จะมองยากนะครับ ในการที่จะเห็นรอยแตก แต่ถ้าพลิกมาด้านหลังเนี่ย จะเห็นเลยนะครับ จะมีรอยแตกนะครับ ก็ เวลาแตกตัวนี้ตัวหน้าจอเนี่ยกระจกจอจะค่อนข้างบางนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปทั่วจอเลย บางเครื่องก็เห็นภาพ บางเครื่องก็ไม่เห็นภาพนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้จบงานนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ macbook จอเสียจอแตกน้ำเข้าจอนะครับ สามารถส่งมาให้พวกเราแก้ไข service ดูแลให้ได้นะครับผมก็กันจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มี 10 สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถ search ใน Google แล้วก็แวะเข้าใช้บริการสาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ